ค่อยได้ฝึกอะไรตัวเองสักเท่าไหร่ นะ น้ำหนักมันจะลดนะเราจะรู้สึกได้ถึงความเบาของร่างกาย นะพอกายเบาใจมันก็เบาไปด้วยนะ ความง่วงซึมอะไรทั้งหลายก็เบาบางลงไปนะ อย่างพวกเราอยู่วัดวังหินนี่ยังถือว่า มันแสนจะสะดวกสบายนะถ้าไปอยู่ตามวัดป่าเขา ลำบากยิ่งกว่านี้นะ หิวทำไงหิวก็ ฉันฉันน้ำเยอะๆแค่นั้น นะ อย่างในเมืองนี่ก็มีนมมีนู่นมีนี่ให้ดื่มให้ฉันเยอะแยะนะเราไม่ได้เคร่งครัดขนาดนั้น นะถ้าวัดป่านี่ฉันไม่ได้นะ เป็นอาบัติ นะ ทั้งน้ำผลไม้แล้วถ้าน้ำผลไม้ไม่มีฉันอะไรบางทีบางวัดก็ โยมซื้อโค้กมาถวายนะฉันตอนเย็นก็กระเพาะพังเข้าไปอีก นะ ไม่มีอะไรฉันทำยังไงน้ำเปล่า จำได้สมัยเป็นเณรบวชใหม่ๆน้ำปานะในยุคนั้นคืออะไร น้ำตาลเลย น้ำตาลทรายมั่งน้ำตาลกรวดมั่งแล้วแต่มีอะไรนะชงกับน้ำร้อนแค่นั้นเองนะ โอวัลตินนี่ถือว่าหรูแล้วสมัยนั้น วันไหนมีโอวัลตินฉันนี่ถือว่าสุดยอดนะ นะฉันพอประทังความหิวแค่นั้น นะ แม้จะฉันสองมื้อแต่ว่าพอตกเย็นมันก็หิวนะ อย่างพวกเราบอกว่าฉันมื้อเดียว ในบาตรดูจะเคร่งครัดกว่าฉันสองมื้อไม่จริงสังเกตดูให้ดี เพราะอะไรเพราะฉันสองมื้อฉันน้อยตอนเช้าก็ฉัน นิดหน่อย ฉันในจานใช่ไหมล่ะ นะ มันคำนวณปริมาณได้ง่ายกว่านะ ตอนเช้าก็ฉันนิดหน่อยเพราะเพราะอะไรเพราะว่าเผื่อท้องไว้ตอนเพล นะตอนเพลก็ฉันอีกนิดหน่อยนะ แต่ว่ามาฉันในบาตรนี่ก็ต้อง จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะหิว เพราะนั้นอาจให้เต็มที่ตอนเช้าอย่างนี้นะ เนี่ยพอๆกันนะที่จริงแล้ว นะ หรือไม่ก็คือที่จริงแล้วอีกเรื่องความเคร่งครัดไม่เคร่งครัดอะไรพวกนี้มัน ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องฉันในบาตรฉันมื้อเดียวอะไรพวกนี้หรอกนะ นะมันอยู่ที่การมีสติสัมปชัญญะ ในการขบฉันในการใช้ปัจจัยสี่ จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานเภสัชที่เราพิจารณาอยู่บ่อยๆเนี่ย นะ ฉันเพื่ออะไรนะพุทธเจ้าสอนให้รู้ถึงคุณค่าแท้คุณค่าเทียม ของการใช้ชีวิต นะอะไรคือคุณค่าแท้นะเช่น อาหารป้องกันความหิว นะไม่ฉันมากเกินไปจนอึดอัดไม่ฉันน้อยเกินไปจนก่อให้เกิดทุกขเวทนานะ ฉันน้อยเกินไปโทสะก็เกิดง่ายความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดอะไรพวกนี้นะก็เกิดง่ายเพราะอะไรเพราะมันหิว ถ้าฉันมากเกินไปก็อึดอัดง่วงซึมอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นคุณค่าของอาหารก็คือเนี่ยช่วยทำให้ดำรงอยู่ได้เพื่อ จะได้ ร่างกายแข็งแรงพอที่จะภาวนาแค่นั้น นะ นั่นคือคุณค่าเห็นไหม จีวรเสื้อผ้าที่ใช้สอยอยู่เพื่ออะไรป้องกันความหนาวป้องกันความร้อนอย่างเงี้ยนะ นะป้องกันเหลือบ ลิ้นยุงลมแดดอะไรที่จะมานะเบียดเบียนร่างกายนะ ทำให้สุขภาพร่างกายย่ำแย่เนี่ยนะ นะ ก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับ สถานที่นั้นๆอย่างเงี้ย นะอย่างเช่นถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มันอากาศหนาวเย็นมากๆเนี่ยนะ ในยุโรปในอเมริกาอะไรที่เขาไปอยู่กัน นะ พระเองก็สารพัดชุดนะสามชั้นสี่ชั้นนะ นะจะมานุ่งสบงจีวรสามผืนอย่างที่ นะเราอยู่กันในเมืองไทยมันไม่มีทางอยู่ได้นะตายอย่างเดียวนะ นะ เพราะฉะนั้น อยู่ในเมืองไทยนี่ถือว่าเอาละเรา ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยจริงๆอย่างเข้มข้นได้อย่างแท้จริง นะ นี่เราไปดูพระฝรั่งที่เขาเคร่งครัดเขาไปอยู่กันต่างประเทศ อย่างสายหลวงปู่ชาเนี่ยเป็นยังไงนะก็ต้องจีวรลายสองเนี่ยนะ ผ้าหนาพอกางเกงยีนนะ นะหนักหนา นะไหนจะเสื้ออังสะกันหนาวอะไร นะ ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้นะถ้าเราไปห่มอย่างนั้นในเมืองไทยก็ตายอย่างเดียวร้อนตับแตกนะ อย่างที่อินเดียยิ่งหนักตอนนี้นะ พุ่งไปถึง เท่าไหร่ละ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามองศานะช่วงนี้ก็มีการเลือกตั้งที่อินเดียนะ คนตายไปไม่ใช่น้อยนะนักข่าว ฮีสโตรกเล่นงานเวลาไปรายงานข่าวสนามเลือกตั้งเขา นี่ก็เห็นว่าเออพออยู่ อย่างนั้นนะมันก็ต้องนะปรับตัวไปตามสถานการณ์ นะ บางทีเราเห็นนะเอาฝรั่งเขาทำไมชอบดื่มไวน์อย่างเงี้ยนะ ไม่ดื่มมึงตายนะเพราะเขาต้องการความอบอุ่นของร่างกายอย่างเงี้ย นะมันหนาวมาก นะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะมนุษย์เนี่ยมันอยู่ได้ด้วยการปรับตัวนะแล้วก็อยู่ได้มันถึงวันนี้ก็เพราะว่า มันเก่งในเรื่องของการปรับตัวอย่างเงี้ยนะ นะปัญหาก็คืออย่าเอาแค่ปรับตัวอย่างเดียว นะปรับใจด้วยนะ ปรับใจ นะและที่สำคัญก็คือ นะเวลาเราปรับตัวก็แปลว่ามันเริ่มมีการเบียดเบียนผู้อื่นนะเบียดเบียนสัตว์อื่นเกิดขึ้น นะเราเห็นได้เลยว่า นะเวลามนุษย์เขาจะดำรงอยู่กันเนี่ยอย่างเช่น อยู่ในขั้วโลกอย่างเงี้ยนะ นะต้องอาศัย หนังกวางเรนเดียร์มาเป็นเครื่องนุ่งห่มนะ ว่าสัตว์พวกนั้นมันต้องใส่ชุดกันหนาวนะ มันอยู่ได้ยังไงอ่ะมันมีขนสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยอย่างหมาพันธุ์ยุโรปเนี่ย เนี่ยที่เขามาเลี้ยงไว้ในเมืองไทยพันธุ์ทิเบตอะไรทั้งหลายเนี่ย นะเวลามันอยู่ในเมืองไทยต้องติดแอร์ให้มันนอนไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่ติดแอร์ทำยังไงมันก็สลัดขนชั้นในออก เหลือแต่ขนชั้นนอกเนี่ยนะ นะขนก็จะโกลนๆหน่อย ไม่สวยเหมือนกับที่เราเห็นเวลามันอยู่ต่างประเทศอยู่กับหิมะอะไรเงี้ย นะสัตว์บางชนิดอย่างเช่นพวกจามรีนะที่อยู่ เทือกเขาหิมาลัยเนี่ยขนมันกี่ชั้นนะไหนจะชั้นนอกไหนจะชั้นในไม่งั้นจะไปยืนตาก หิมะอยู่ได้ยังไงมันก็ตายหมดแล้วนะ นะว่านี่คือการปรับตัวโดยธรรมชาติของมัน ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้านำมาสอนเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะ พระเจ้าทรงเน้นย้ำให้เราปรับตัวให้เหมาะสม ต่อกาลเทศะนั้นๆนะแม้กระทั่งเรื่องของ พระวินัยเองพระเจ้าก็ทรงอนุญาตเอาไว้นะ ถ้าจะเอาเข้าจริงนะ ก่อนที่จะปรินิพพานก็ทรงอนุญาตไว้ว่าอะไรที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ กาลเทศะนั้นๆก็ ทรงอนุญาตให้ นะ สามารถที่จะ ตัดพระวินัยบางข้อออกได้อย่างนี้เป็นต้น นะแต่ปัญหาก็คือพระอานนท์ลืมถามว่าแล้วข้อไหนล่ะที่จะต้องตัดออก นั้นการสังคายนาครั้งแรกนะ พระมหาเถระในยุคนั้นนะจึงตกลงปลงใจกันว่า ในเมื่อไม่ได้ถามก็เอารักษาไว้ก็แล้วกัน พอเข้าจริงแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่ามีหลายข้อเลย นะที่ไม่ได้เอามาใช้เลยอย่างเช่นของการหล่อสันถัตนี่เป็นต้น นะก็คืออาสนะที่ใช้ปูนั่ง นะ มีก็ยังเราก็ยังต้องอ่านต้องท่องกันอยู่อย่างนั้นนะจนถึงวันนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงเราไม่ได้ใช้เลย นะ หรือถ้าจะเอาเป๊ะตามวินัยจริงๆนะ นะเอาเข้าจริงมีไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน ข้อนะเพราะว่า ไหนจะ มี ฎีกาเนี่ยไหนจะมีพวก อนุบัญญัติอะไรตามมาอีกเยอะแยะนะที่พระเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้นะ นะมากมายมหาศาลนะ นะถ้าทำอย่างนี้ผิดแล้วถ้าทำอย่างนี้ล่ะ นะ ถ้าฆ่าสัตว์ต้องอาบัติปาราชิกถ้าไม่ได้มีเจตนาฆ่า นะจะต้องอาบัติอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรเงี้ย แต่ลักทรัพย์เกินห้ามาสกแล้วถ้าไม่เกินห้ามาสกจะต้องอาบัติอะไรก็จะมีอนุบัญญัติอะไรพวกนี้ ตามมานะเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงเราก็ไม่ได้ปฏิบัติหมดทุกข้อหรอก นะเพราะฉะนั้นที่สำคัญจริงๆพระเจ้าจึงทรงเน้นย้ำมาที่ไอ้ตัว อินทริยสังวร หรือที่เรียกแบบภาษาไทยเราคืออินทรีย์อินทรีย์สังวรนะฮะ นะแต่ในภาษาบาลีเขาไม่ได้อ่านว่าอินทรีย์เขาอ่านว่าอินทริยะ นะอินทริยสังวรศีลคือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ นะไม่งั้นพุทธเจ้าคงไม่สอนพระรูปหนึ่งว่า นะถ้าเธอรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ได้ก็รักษาใจอย่างเดียวนะ นะ นะรักษาใจอย่างเดียวเนี่ยมันครบแล้วจะกี่ข้อพระวินัยจะกี่ข้อมันก็ครบแล้วนะ มันครบตรงไหน ปัญหาคือบางคนเนี่ย นะทุกข์เพราะพระวินัยนะนะจำได้ว่าอยู่ครั้งหนึ่งที่ นะหลวงปู่ชาไปถามหลวงปู่มั่นนะ ไปตามหาหลวงปู่มั่นนะไปถามท่าน ว่าโอ้ อ่านใน อะไรสิกขวรรณนาแล้วรู้สึกพระวินัยเยอะแยะเหลือเกินไม่รู้จะปฏิบัติยังไง นะ หลวงปู่มั่นบอกว่าวินัยไม่ได้มีไว้ให้แบก นะวินัยไม่ได้มีไว้ให้แบกพอท่านได้ยินอย่างนั้นท่านก็เบาใจลงมานะ แปลว่าอะไรก็ปฏิบัติเคร่งครัดตามพระวินัยเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าที่สำคัญก็คืออย่าไป ปฏิบัติแบบยึดมั่นถือมั่นจนกระทั่งทุกข์เครียดไปหมดเลย นะเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผู้เจ้าต้องการให้เราได้ปรับใช้ ให้เหมาะสมนะ แน่นอนว่าการเวลาผ่านมา สองพัน กว่าปีเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม นะมันไม่มีทางที่จะทำเป๊ะตามนั้นได้ นะถ้าจะเป๊ะตามนั้นจริงๆก็คงจะอยู่ยากแล้ว นะไม่รู้จะอยู่ยังไงตรงไหนแล้ว นะไม่ต้องอะไรมากเอา ค่าน้ำค่าไฟนะหลายวัดที่เจ้าวาดก็ต้องจ่ายเองนะไม่มีโยมที่ไหนมาบริจาคให้หรอกเนี่ย แต่พระกดสวิตช์ไฟแก๊กหนึ่งก็เอาบัตรกินแล้วนะเพราะอะไร นะ เพราะว่าปัจจัยนั้นพระเป็นคนจ่ายเองจับเองจ่ายเองนี่เป็นต้น นะแล้วจะอยู่ยังไงก็จุดจุดเทียนนะ จุดตะเกียงอยู่กันไปอย่างเงี้ยนะ มันก็ก่อไฟเข้าหาฟืนมาก่อไฟอยู่อะไรเงี้ย นะ เพราะมันเป็นเรื่องยิบย่อยนั้นเรื่องของพระวินัยนี่เป็นเรื่องที่ นะ ต้องคำนึงถึงว่าที่เราขณะที่เราทำอย่างเนี้ย นะเรามีความสำรวมภายในไหม นะหมายถึงว่านะเราเครียดเราทุกข์เราวิตกกังวลเรามีสติรู้ทันตัวเองไหม นะถ้าเรามีสติรู้ทันตัวเองอยู่เนี่ยมันเกิดการสำรวมระวังเกิดขึ้นแล้ว นะอะไรที่จะทำให้อกุศลมันเกิดนะง่ายๆ นะก็คือโลภะโทสะโมหะมันเกิดขึ้น ทำให้เราทุกข์เนี่ยก็วางไว้ก่อน นะจะต่อให้เป๊ะตามพระวินัยขนาดไหนนะก็เครียดอยู่ดีเงี้ยนะ ก็ทุกข์อยู่ดีเงี้ยนะแสดงว่าเอ๊ะมันไม่ถูกแล้วล่ะเพราะว่าขณะนั้นโลภะโทสะโมหะมันครอบงำใจเราอยู่เงี้ยต้น นะอันนี้ก็ต้องระวัง นะวันให้ ศึกษาถึงเรื่องคุณค่าแท้ๆของการ ดำรงอยู่ของเราในขณะนี้กินเพื่ออะไรนอนเพื่ออะไร จะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเพื่ออะไรใช้สอยเสนาสนะ กีฬานาเภสัชอะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่ออะไร นะเพื่อสนองตัณหาตัวเองหรือ เพื่อพอให้ร่างกายดำรงอยู่ได้เพื่อเกื้อกูลต่อการ ประพฤติปฏิบัติต่อการเจริญภาวนานะนี่ก็ต้องไปสังเกตดูที่จริงแล้วมันใช้ได้แม้กระทั่งในชีวิตฆราวาสด้วยนั่นแหละ นะเพราะว่าไอ้ที่เราวิ่งตามกระแสตอนนี้ก็จะเห็นว่าโอ้ย มันล้วนแล้วแต่มันเกินกว่าที่ร่างกายจะต้องการทั้งนั้นนะ เสื้อผ้ามีกี่ร้อยกี่พันชุดนี่นะ บางบ้านเนี่ยมันล้นตู้ไปหมดแล้วนะ นะจะทิ้งก็ ก็เสียดายซะด้วยนะบางบ้านเป็นอย่างนั้นนะ นะจะทิ้งก็เสียดาย จะเก็บไว้ก็รกไปหมดเงี้ยนะ เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่จะทิ้งก็เสียดายอยู่นั่นแหละ กลายเป็นภาระของชีวิตขึ้นมานี่แปลว่าไม่ได้อยู่กับคุณค่าแท้มันอยู่กับคุณค่าเทียม นะมันรวมถึงอย่างอื่นนะไม่กล้าปรับเปลี่ยนตัวเองไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนเงี้ย กลัวว่าชีวิตจะลำบาก กลัวว่าจะมีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรนะ อันนี้คือสารพัดที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจ ว่าแท้จริงแล้วปัจจัยสี่หรือปัจจัยห้าปัจจัยแปดอะไรที่เราหาอยู่ตอนนี้นะ มันเกื้อกูลต่อทำให้เรา มีกุศลธรรมมีกุศลจิตเกิดขึ้นไหมแค่นั้นเองอันนี้ต้องไปสังเกตดูตัวเอง นะ โทษได้เอาเราฉันละเคร่งครัดรักษาศีลสมบูรณ์ แต่ว่าคอยจับผิดคนอื่นนะแปลว่ามันใช่ไม่ได้แล้วแปลว่าจิตใจเราขุ่นมัวแล้ว นะถูกอกุศลมันครอบงำใจเราอยู่เนี่ยนะ นะ คนนั้น ไม่เรียบร้อยคนนั้นไม่สะอาดเหมือนเราไม่เคร่งครัดเหมือนเราอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่ามีมานะเกิดขึ้นทิฏฐิเกิดขึ้นครอบงำใจตัวเองอยู่ นะแล้วก็มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นก็อยู่ด้วยความรังเกียจรังรังงอนอยู่อย่างนั้นนะอยู่ด้วยความทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ นะ ในเรื่องของโลกนั้นเป็นเรื่องของ ถูกใจไม่ถูกใจแค่นั้นเองนะสังเกตดูได้อย่างชีวิตของฆราวาสนะหลายคนรังเกียจการบริหารงานของคณะรัฐบาลนะรัฐบาลไหนมาก็มี ก็มีคนเกลียดทุกรัฐบาลนั่นแหละนะสังเกตดู รังเกียจจนกระทั่งว่าเราจะย้ายประเทศไปอยู่ประเทศอื่น นะ แต่ว่าย้ายแล้วมันจะมีความสุขกว่าอยู่ประเทศไทยใช่ไหม หนักกว่าเก่าซะอีก ยิ่งไปอยู่ยุโรปอเมริกากลายเป็นพลเมืองชั้นชั้นสองชั้นสามนะ นะคนขาวก็ดูถูกคนดำคนดำก็ดูถูกคนเอเชียที่นี่ คนผิวเหลือง นะ หนักยิ่งกว่าอยู่ในบ้านตัวเองทีนี้นะ นะก็ว่านไปนี่เป็นเรื่องของความถูกใจไม่ถูกใจแค่นั้นนะ สังเกตดูให้ดีเถอะ นะ เราสังเกตเห็นไหมเห็นไหมช่วงหลังๆวันนี้เริ่มมีคนผิวดำที่ออกมาทำร้ายคนเอเชียเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะไอ้ผิวขาวนะน้อยกว่าด้วยซ้ำไปดูถูกอยู่แต่มันไม่ได้ทำร้ายนะ นะแต่คนผิวดำนะมันทำร้าย นะนี่คือเรื่องของโลกนะเพราะฉะนั้น เอาละเอาเป็นว่าสรุปว่า นะ ดำรงอยู่อย่างรู้คุณค่าแท้รู้คุณค่าเทียมของการ ที่ เราจะอยู่ในฐานะอะไรนะฐานะของพระฐานะของโยมก็ดำรงอยู่ให้เหมาะสม นะกับกาลเทศะนะฉลาด นะ เหตุผลตนประมาณการสังคม นะ บุคคลนะที่พระเจ้าสอนไว้ในสัพพริสธรรมนะให้เหมาะสมแค่นั้นเอง นะอย่าทำด้วยความทิฏฐิมานะของตัวเองแค่นั้นแหละนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน